สวัสดีค่ะ ปุ๊กค่ะ Ginny ค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ สะพายน่ารักทรงกำลังดีนะคะ เห็นใบเล็กแบบนี้แต่ใส่จุมากค่ะ ซึ่งตอนนี้รุ่นนี้ Ginny รุ่นใหม่ล่าสุด ปุ๊กมีโปรมานะคะ โปรแนะนำสินค้าใหม่ค่ะ ราคาปกติของ Ginny คือ 2,690 บาท แต่โปรแนะนำสินค้าใหม่นี้ในรุ่นตอนนี้ขายดีมากเลยค่ะ ลดเหลือ 2,490 บาท พร้อมตุ๊กตาพวงแถมนะคะ ขอแอบโชว์หน้าตาน่ารักแตงโมนะคะ สับปะรดเป็นเซตผลไม้แบบนี้ค่ะ พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ 1 ชิ้น และกล้วยค่ะ นี่คืออะโวคาโดนะคะ และกล้วยน่ารักแบบนี้ค่ะ ในเซตผลไม้ 1 ชิ้นค่ะ ในโปรแนะนำสินค้าใหม่ในรุ่น Ginny จัดส่งให้ฟรี EMS ที่สำคัญพี่ VIP ของ Candy Flower ลดเพิ่มทันทีอีก 5% นะคะ สีที่ปุ๊กจับอยู่นะคะ คือสีคาราเมลบราวน์วันนี้ปุ๊กจะพามาอัปเดตในสีที่มีพร้อมส่งตอนนี้ค่ะ เพราะเนื่องจากมีสีที่หมดไปแล้วนะคะ ในบางสี ฉะนั้นในคลิปวันนี้ที่พี่เห็นจะเป็นสีที่มีพร้อมส่งค่ะ และปุ๊กจะพาชมสีชัดๆ และช่องด้านในนะคะ ว่าเขาใช้ดีในจุดเด่นยังไง เรามาเริ่มตั้งแต่สีคาราเมลบราวน์ใบนี้นะคะ น่ารักมากค่ะ Ginny มีจุดเด่นที่ชัดเจนมาก เดี๋ยวปุ๊กพาไปดู เรามาดูขนาดก่อนค่ะ ความกว้างของ Ginny คือ 8 นิ้วนะคะ สูง 6 นิ้วค่ะ และฐาน 5.5 นิ้ว พี่จะสังเกตเห็นก้นนะคะ กางออกอย่างนี้เลยเวลาเมื่อใส่จุ เพราะเขาเหมือนเป็นกระเป๋า 3 ใบ 3 ชิ้นเย็บติดกันนะคะ ปุ๊กขอเปิดแบบให้ดูกว้างๆ จุกๆข้างในเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ปากกระเป๋าซิปดีไซน์ออกมาเพื่อให้ปากกระเป๋ากางกว้างทั้ง 3 ใบ 3 ช่องติดกันแบบนี้ และซับในด้านในที่พี่เห็นเลยค่ะ สวยหรูหราด้วยสีเทามันเงาทอเฉียงพิเศษค่ะ ทุกสีนะคะใน 7 สีที่เรามีซับในด้านในเราก็จะเป็นสีเทานี้หมด ในขอบนะคะ ทุกมุมเก็บซิปสวยงาม และปลายหางซิปด้วยสัญลักษณ์ใบ clover ค่ะ สัญลักษณ์ของรักแท้และความโชคดีนี่คือสัญลักษณ์ของ Candy Flower สีทองอ่อนนะคะ ทุกขอบมุมค่ะพี่ในหน้าตาน่ารักของ Ginny ตัดด้วยหนังวัวแท้นะคะ หนังแท้ 100% เก็บรายละเอียดทั้งบนและล่างเข้ามุมหมด ฉะนั้น Ginny จะตึงและอยู่ทรงแบบนี้ เพราะว่าใบนี้นะคะยังไม่ได้ใส่อะไรด้านในเลย เรามารูดดูนะคะ ในตำแหน่งซิปค่ะที่เก็บมาถึงเกือบกลางใบนะคะทำให้ปากกระเป๋าในช่องที่ 1 ก็จะกางได้กว้างมาก และนี่คือช่องด้านในของใบที่ 1 นะคะ ก็จะมีช่องไว้ใส่นามบัตร ชัดๆนะคะแบบนี้ และเนื่องจากซับในเป็นผ้านะคะ ก็จะมีความยืดหยุ่นและสามารถซ้อนบัตรแต่ละบัตรในช่องเนี่ยในแต่ละช่องซ้อนได้ถึง 3 ใบค่ะ และช่องนี้สามารถใส่เป็นสมุดพาสปอร์ตแบบนี้ได้ค่ะ ช่องที่ 2 นะคะ ตำแหน่งซิปนะคะ ก็จะอยู่สูงกว่าในใบแรกนะคะ นี่คือใบที่ 2 แบบนี้ค่ะ แต่ปากกระเป๋าก็ยังรูดลื่นและกางได้กว้างเช่นเดียวกัน ช่องนี้ปุ๊กขอใส่เป็นโทรศัพท์มือถือนะคะโน้ต8แบบนี้น่าจะสะดวกใช้งานที่สุดสำหรับช่องกลางนี้นะคะช่องด้านหน้านี้ ปุ๊กขอโชว์หน่อยนึงก่อนมาที่ช่องด้านหน้านะคะสามารถใส่แบงค์พันกลางได้แบบนี้นะคะที่สามารถใส่เป็นแบบนี้ได้เลยแล้วก็บัตรนะคะที่สามารถซ้อนแบบนี้ ซ้อนกันได้เลยค่ะใน1ช่องอย่างนี้3ใบแล้วนะคะแล้วเราก็ใส่เรียงตรงนี้ก็ได้อย่างนี้ค่ะ สามารถพกเป็นกระเป๋าสตางค์ได้เลยในช่องจัดเก็บเรียบร้อยเป็นระเบียบแบบนี้มาช่องที่3ค่ะ เหมือนใบที่3แบบนี้ตำแหน่งของซิปนะคะก็จะเหมือนกับช่องใบแรกเหมือนช่องใบแรกนะคะ ตำแหน่งของซิปเก็บมาเกือบกลางใบและรูดรื่นเหมือนกันเช่นเดียวกันค่ะซิปเกรดพรีเมียมนะคะ ด้านในก็จะ กางปากกระเป๋าได้กว้าง และจะเห็นสายคล้องเกี่ยวพวงกุญแจค่ะที่ปุ๊กมีให้นะคะ ซิปตรงนี้ สามารถใส่ของเศษเหรียญเศษสตางค์หรือว่าของขนาดชิ้นเล็ก เจลแอลกอฮอล์ล้างมืออย่างนี้ได้นะคะ 50 ml ปุ๊กขอรูดปิดเลย ปุ๊กขอกางให้ดูว่าก็จะเป็นได้จุมากๆยังจุกว่านี้อีกอ๋อปุ๊กขอเก็บเป็น กระเป๋าสตางค์ขอเป็นเก็บชิ้นขนาดใหญ่พี่ได้เห็นภาพนะคะ7นิ้วค่ะใบนี้คือขนาด7นิ้วปุ๊กขอใส่ไปให้ดูนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ก็จะรูดประมาณนี้ ค่ะนี่คือสีคาราเมลบราวน์นะคะพร้อมสายสะพายยาว1เส้นค่ะพี่ขาสายสะพายยาวเกรดพรีเมียมสีทองอ่อนอะไหล่หนาแข็งแรงและใช้งานง่ายของ Candy Flower ค่ะ เนื้อสายของสายสะพายจะเป็นเนื้อไนลอนทอนิ่มมันเงาค่ะ พี่ก็จะเกี่ยวเข้าที่มุมข้างๆตรงนี้นะคะที่ตัดด้วยหนังวัวแท้หนังแท้ 100% หนาแบบนี้ค่ะ นี่คือหนังวัวแท้หนังแท้ 100% ที่อยู่บนตัว Ginny นะคะทั้งใบที่ทุกขอบมุมค่ะ สีคาราเมลบราวน์ค่ะ สีนี้ก็จะเป็นสีโทนผู้ดีนะคะดูหรูและดูแพงใน สีคาราเมลบราวน์น้ำตาลทองค่ะ เรามาดูเดี๋ยวปุ๊กจะพาไปดูสีที่เรามีทั้งหมดนะคะตอนนี้7สีค่ะ สีคาราเมลบราวน์แล้วนะคะปุ๊กขอพาไปดูสีถัดมานะคะก็จะเป็นสี เขียว leafy green ค่ะ สีเขียว leafy green สวยมากสีเขียวใบไม้ค่ะ จะเป็นเขียวคลาสสิกค่ะพี่ สวยกำลังดีเลยและเป็นเขียวเหนียวซับพี่ท่านไหนที่ถูกโฉลกกับสีเขียวนะคะสีเขียวนี่สวยมากและทรงของ Ginny น่ารักจุมากค่ะ ใบขนาดกำลังดีเลยค่ะในขนาด8นิ้วนะคะในความกว้าง8นิ้ว สีถัดมาค่ะ Blue Sapphire ค่ะ เป็นสีกรมท่าที่ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะเขามีความมันเงาของเม็ดเนื้อสีของเนื้อไนลอนเกรดพรีเมียม เนื้อไนลอน reflect ค่ะ ที่สามารถกันน้ำได้ 90% และเนื้อไนลอนพรีเมียมนี้ทำให้ Ginny อยู่ทรงแบบตึงๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเป็นทรงค่ะพี่ นี่คือสี Blue Sapphire ค่ะ กรมท่าที่มีความมันเงาค่ะ สีแดง Plum Red Gold ค่ะ แดงหรูค่ะ แดงไม่แจ๊ดและแดงไม่แป๊ด เป็นสีแดงสวยคลาสสิก นี่คือสีแดงประมาณชมพู่มะเหมี่ยวนะคะ พอจะให้พี่นึกภาพออกในสีแดงประมาณชมพู่มะเหมี่ยวค่ะ สีนี้ก็จะช่วยขับสีผิวให้ดูขาวผ่องนะคะ และก็สวยมีเสน่ห์ด้วยเวลาพา Ginny ในสี Plum Red Gold ไปเที่ยวถ่ายรูปขึ้นมาก็จะดูสดใสมากๆเลยค่ะ สีเทา Anchor Grey ค่ะ สีเทาสวยมาก ตอนนี้ในโทนพื้นสีเข้มก็จะมีสีเทา Anchor Grey นะคะ ที่ทำให้ พี่ใช้งานได้ทุกวันใช้งานง่าย พี่สามารถสั่งซื้อได้ในสีเทา Anchor Grey ที่ยังมีพร้อมส่งอยู่ค่ะ ตัดเดินขอบมุมด้วยหนังวัวแท้สีดำแบบนี้นะคะ สวยคลาสสิกมากด้วยสีเทา Anchor Grey ในรอบผลิตนี้ อมเงาเหลือบสวยมากๆค่ะ ใช้ได้ทุกวันแน่นอนค่ะสำหรับสีเทา Anchor Grey สี Sand Castle ค่ะ สีเบจหรูค่ะ ออกแนวประกายทองอ่อนๆ ทั่วใบนะคะ เพราะว่าเนื้อไนลอน reflect เกรดพรีเมียมเขาจะมีประกายอยู่แล้วในทุกสีค่ะ แต่ในเฉดสีเบจอย่างนี้พี่ก็จะเห็นชัดเจนในความหรูหรามากยิ่งขึ้น เพราะเขาประดับตกแต่งด้วยสีทองอ่อนด้วย ทุกอย่างก็จะดูหรูหราดูแพงมากดูผู้ดีมากค่ะ ต้องการความเรียบหรูดูดีนะคะ สี Sand Castle ทำให้เรา เติมเต็มในลุคนี้ได้เลยค่ะ สีชมพู Cape Pink ค่ะ สีชมพู Cape Pink เป็นชมพูกะปิค่ะ ชมพู rose brown ค่ะ สวยมาก ประมาณแนวหวานหรูค่ะพี่ เพราะว่าเป็น สีผสมนะคะทำให้ชมพู rose brown ชมพูกะปิของปุ๊กดูหรูหราและดูแพงมาก สวยหวานมากๆด้วยสีนี้เลยค่ะ นี่คือสีชมพู Cape Pink นะคะ ปุ๊กขอเทียบสีเราครบ7สีแล้วนะคะ ตอนนี้7สีค่ะพี่ใน Ginny ที่มีพร้อมส่งพร้อมโปรเปิดตัวนะคะพี่ห้ามพลาดในโปรลดเหลือ 2,490 บาท โปรนี้จะหมดวันที่ 4 สิงหาคมนี้นะคะ เพราะเป็นโปรเปิดตัวสินค้าใหม่ในรุ่น Ginny ปุ๊กขอเทียบสีในสีชมพูกับสีแดง Plum Red Gold ค่ะ สีชมพู Cape Pink ค่ะ สี แดง Plum Red Gold นะคะ โทนสีอ่อนหวานหรู ขอเป็นเซตคู่นี้ในชมพู Cape Pink และสี Sand Castle ค่ะ และสี เลือกยากอีกหนึ่งสีในสี น้ำตาลทองนะคะ Caramel Brown แล้วก็สี Sandcastle ค่ะ สวยหรูดูแพงทั้งสองสีค่ะ ขอ navy blue เดี๋ยวอันนี้เป็น blue sapphire นะคะ blue sapphire กับสี Caramel Brown ค่ะ สวยมาก blue sapphire สวยมากมันเงามากๆค่ะ และ Caramel Brown นะคะ ลุคดูดีมาก ลุคผู้ดีมากๆค่ะ ในสีน้ำตาลทอง ปุ๊กขอเทียบสี blue sapphire กับสีเทา Anchor Grey นะคะ blue sapphire กับสีเทา Anchor Grey ค่ะ ในโทนพื้นสีเข้มตอนนี้ก็จะมีสีเทา Anchor Grey ค่ะ ที่พี่ยังสามารถสั่งซื้อได้นะคะ กับพี่แอดมิน ขอเทียบเป็นสี เขียว Leafy Green ค่ะ กับสีเทา Anchor Grey น่าจะพอเห็นภาพชัดในสีเขียวใบไม้ เขียวที่สวยหรูมากๆ เขียวเหนียวซับของเราสีเขียวนี้สวยมาก และสีเป็นสีที่ขายดีมากๆค่ะ ในสีเขียวใบไม้ Leafy Green นะคะ เป็นสีใหม่ค่ะ ที่อยู่ในรุ่นใหม่ด้วยรุ่น Ginny และปุ๊กขอเทียบสี navy blue กับสี Leafy Green ค่ะ สองคู่สีนี้ก็เป็นสีเลือกยากอีกเช่นกันค่ะ ในสีเขียวใบไม้และสีเขียว blue sapphire มันเงาหรูหราค่ะ ห้ามพลาดนะคะในโปร แนะนำสินค้าใหม่ค่ะพี่โปรนี้จะหมดวันที่ 4 สิงหาคมนี้ ย้ำอีกครั้งนะคะ โปรนี้นะคะ ราคาปกติ 2,690 บาท แนะนำสินค้าใหม่ในคลิปนี้ลดเหลือ 2,490 บาทค่ะพี่ พร้อมตุ๊กตาพวงแถมรุ่นใหม่ ที่พี่ๆเลือกได้ค่ะ จัดส่งฟรี EMS และพี่ VIP นะคะของ Candy Flower ลดเพิ่มทันทีอีก 5% นะคะ ทักหาพี่มินในสีที่พี่ชอบได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ